ควอนตัมคอมพิวติ้งถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต่อความมั่นคงของ Bitcoin และระบบคริปโตทั้งหมด เทคโนโลยีนี้มีอัลกอริทึมอย่าง Shor's Algorithm ที่สามารถถอดรหัสกุญแจส่วนตัว หรือ Private Key ออกมาจากกุญแจสาธารณะ หรือ Public Key ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะทำลายระบบการเข้ารหัสแบบ Elliptic Curve Digital Signature Algorithm หรือ E C D S A ที่ Bitcoin ใช้อยู่ การโจมตีนี้อาจนำไปสู่การกู้คืน Bitcoin ที่สูญหายไปแล้วนับล้านเหรียญ ซึ่งรวมถึงเหรียญของซาโตชิ นากาโมโตะ ที่คาดว่ามีถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ และอาจสร้างความปั่นป่วนอย่างรุนแรงในตลาด รวมถึงทำลายคุณสมบัติความหายากของ Bitcoin กระเป๋าเงิน Bitcoin แบบเก่า หรือ พี ทู พี เค และกระเป๋าเงิน พี ทู พี เค เอช ที่มีการใช้ซ้ำ มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากกุญแจสาธารณะถูกเปิดเผยแล้ว เพื่อรับมือกับภัยคุกคามนี้ เอลซัลวาดอร์ได้เคลื่อนย้ายทุนสำรองบิตคอยน์มูลค่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หกพันสองร้อยแปดสิบสาม บี ที ซี ไปยังกระเป๋าเงินใหม่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ใบ โดยจำกัดแต่ละใบไม่เกิน ห้าร้อย บี ที ซี เป้าหมายคือการลดความเสี่ยงที่เกิดจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ เพราะกุญแจสาธารณะจะปรากฏเมื่อมีการทำธุรกรรม และการแบ่งเป็นส่วนย่อยจะช่วยลดผลกระทบของการโจมตีที่อาจเกิดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ เช่น อดัม แบ็ก และไมเคิล เซเลอร์ ยังมองว่าภัยคุกคามนี้ยังไม่ใช่เรื่องน่ากังวลในปัจจุบัน เนื่องจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังพอที่จะทำลายการเข้ารหัสบิตคอยน์ต้องใช้เวลาอีกหลายปีหรือหลายทศวรรษในการพัฒนา โดยคาดการณ์ว่าต้องมีคิวบิตสูงถึง สิบสามถึงสามร้อย ล้านคิวบิต ซึ่งสูงกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันที่มีเพียง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน คิวบิตมาก อย่างไรก็ตาม อุตสาหกรรมคริปโตไม่ได้นิ่งนอนใจ และกำลังทำงานเพื่อพัฒนากระเป๋าเงินที่ต้านทานควอนตัมหรือ Quantum Resistant Wallets และโปรโตคอลใหม่ๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต สำหรับผู้ใช้งาน การไม่ใช้ที่อยู่ หรือ address ซ้ำ และใช้กระเป๋าเงินที่รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Taproot และ SegWit ถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด.